สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story วันนี้ช่องของเราจะพาทุกคนมาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกัน ซึ่งก็ได้มีชาวต่างชาติท่านหนึ่งได้เข้ามาตั้งกระทู้บนเว็บไซต์ Quora ซึ่งเป็นเว็บไซต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นของต่างชาติก็จะคล้ายๆกับพันทิปบ้านเรา โดยเขาได้โพสต์ถามว่าทำไมประเทศไทยมีจำนวนนักท่องเที่ยวมากกว่าประเทศญี่ปุ่น และอะไรทำให้พวกเขาสนใจไทยมากกว่าญี่ปุ่น และจากบทความนี้เองก็ได้มีชาวต่างชาติเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของพวกเขาที่มีต่อเรื่องนี้กันเลย ว่าจะมีมุมมองว่าอย่างไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านแรกกันเลยได้กล่าวว่า ที่ไทยดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากกว่าญี่ปุ่นก็ด้วยเหตุผลทางเศรษฐกิจ ประสบการณ์ โลจิสติกส์ และวัฒนธรรม ความคิดเห็นชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้กล่าวว่า ฉันคิดว่าประเทศไทยมีพัฒนาการด้านการท่องเที่ยวมากกว่าญี่ปุ่น และฉันขออธิบายสิ่งที่พวกคุณควรทราบเมื่อเปรียบเทียบการท่องเที่ยวระหว่างไทยกับญี่ปุ่น อย่างแรกเลยในประเทศญี่ปุ่นหลายสิ่งหลายอย่างมีราคาแพงมาก แม้แต่การซื้อขนมกินในชีวิตประจำวันนั้นก็ยังถือว่าเป็นการสิ้นเปลือง และที่สำคัญด้วยสภาพอากาศที่หนาวเย็นเป็นส่วนใหญ่ รวมถึงมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวบ่อยครั้ง และถึงแม้ว่าพวกเขาจะชื่นชอบในศาลเจ้าชินโต รวมถึงมังงะและอนิเมะของญี่ปุ่น แต่การใช้ชีวิตในญี่ปุ่นนั้นก็ยังถือว่ามีข้อจำกัดอยู่พอสมควร ส่วนในประเทศไทยหลายสิ่งหลายอย่างมีราคาถูกกว่าญี่ปุ่นมาก ประเทศไทยมีความน่าสนใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณเป็นคนที่ชอบรับประทานอาหารรสจัด ในส่วนของประเพณีวัฒนธรรมก็ค่อนข้างหลากหลาย และแน่นอนหากคุณนับถือศาสนาพุทธ คุณจะพบว่าในประเทศไทยคือสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดในการท่องเที่ยว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เดินทางง่ายและราคาถูกสำหรับชาวจีนและคนอื่นๆอีกมากมายในละแวกเดียวกัน แต่ในญี่ปุ่นไม่ใช่ เพราะค่อนข้างเดินทางไกลและมีข้อกำหนดในการเข้าเมืองที่เข้มงวดกว่า ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าญี่ปุ่นขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่ค่าครองชีพแพงลิบลิ่ว แต่ประเทศไทยมีที่พักและบริการราคาประหยัดให้เลือกมากมาย สังคมไทยค่อนข้างเปิดกว้าง ในขณะที่สังคมญี่ปุ่นกลับเข้มงวดกว่า ที่สำคัญที่สุดคือประเทศไทยขึ้นชื่อเรื่องผู้คนที่เป็นมิตร และบรรยากาศที่สนุกสนาน ในขณะที่ชาวญี่ปุ่นค่อนข้างเก็บตัวและเป็นส่วนตัวมากกว่า ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าค่าใช้จ่าย แน่นอนว่าสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับนักท่องเที่ยว การใช้ชีวิตในประเทศไทยนั้นง่ายและประหยัด คุณสามารถจ่ายเงินเพื่อพักโรงแรมดีๆที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันได้ แต่ในญี่ปุ่นราคาโรงแรมอาจสูงกว่าประเทศไทย 3-4 เท่า เมื่อเทียบกับค่าครองชีพและอัตราแลกเปลี่ยนแล้ว ประเทศไทยมีราคาถูกกว่าญี่ปุ่นมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าสภาพภูมิอากาศ นักท่องเที่ยวชาวตะวันตกจำนวนมากเดินทางมาประเทศไทยเพื่อมาสัมผัสแสงแดด ชายหาดและอากาศดีๆ ประเทศไทยมีฤดูร้อนเสมอและคุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับอากาศหนาว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าประเทศไทย นักท่องเที่ยวทุกคนสามารถเพลิดเพลินกับไนท์คลับ บาร์ และดิสโก้ได้ แม้แต่คนที่พูดภาษาไทยไม่ได้ก็สามารถเพลิดเพลินกับชีวิตกลางคืนในประเทศไทยได้ คลับและบาร์ทุกแห่งยินดีต้อนรับภาษาอังกฤษ แต่ในญี่ปุ่นคลับและบาร์บางแห่งยินดีต้อนรับเฉพาะชาวญี่ปุ่นหรือคนญี่ปุ่นที่เป็นสมาชิกเท่านั้น เนื่องจากนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่พูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ ราคาเครื่องดื่มและแอลกอฮอล์ก็ราคาแพงหากไม่ได้เป็นสมาชิก ไนท์คลับบางแห่งไม่มีเมนูภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคสำหรับนักท่องเที่ยว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าในประเทศไทยคุณสามารถเพลิดเพลินกับชีวิตที่ผ่อนคลายได้เมื่อเทียบกับญี่ปุ่นแล้ว ประเทศไทยสะดวกกว่าสำหรับผู้ที่ต้องการพำนักระยะยาว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าประเทศไทยและคนไทยมีความเป็นธรรมชาติมากกว่า คุณจะรู้สึกสบายใจและมีความสุขมากกว่า ที่นั่นพวกเขามีปัญหาของตัวเอง และประเทศชาติก็มีด้านมืดเช่นกัน แต่พวกเขามักจะยิ้มแย้มและเป็นมิตร พวกเขาค่อนข้างถ่อมตัวและถ่อมตน ในทางกลับกันคนญี่ปุ่นจริงจังและรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเมื่ออยู่ร่วมกับพวกเขา ความสุภาพและกฎระเบียบของพวกเขามันมากเกินไป ในความคิดของฉัน ฉันชอบประเทศไทยและคนไทย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าอากาศที่เมืองไทยร้อนมาก คุณจะไม่รู้สึกหนาวเลย จะใส่กางเกงขาสั้นกับเสื้อยืดออกไปข้างนอกเมื่อไรก็ได้ ที่กรุงเทพถ้าร้อนเกินไปฝนจะตก และเพราะติดทะเลจึงไม่ร้อนเท่าไหร่นัก ในทางกลับกันญี่ปุ่นมี4ฤดู ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าสำหรับฉันแล้วความรู้สึกที่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนไทยคือส่วนที่มีความสุขที่สุด ส่วนคนญี่ปุ่นก็ทำให้ฉันประหม่าเหมือนกัน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าถนนข้าวสารอันเลื่องชื่อระดับโลกในกรุงเทพก็ยังกลายเป็นสถานที่จัดงานรื่นเริงที่มุ่งสร้างบรรยากาศเฉพาะสำหรับนักท่องเที่ยว ไม่เน้นความเป็นไทย นักท่องเที่ยวรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน นอกจากนี้ยังมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และเบียร์ให้บริการไม่จำกัด ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าสิ่งสำคัญที่ต้องพูดถึงคือการท่องเที่ยวในประเทศไทย เป็นอุตสาหกรรมที่ครบวงจร มีสิ่งต่างๆมากมายที่สร้างขึ้นเพื่อนักท่องเที่ยวเราจึงแทบไม่ต้องพยายามค้นหาประเทศไทยเลย ในทางกลับกันญี่ปุ่นไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อการท่องเที่ยวระหว่างประเทศโดยตรง มีการท่องเที่ยวภายในประเทศจำนวนมาก และสิ่งอำนวยความสะดวกส่วนใหญ่ก็สร้างขึ้นมาเพื่อการท่องเที่ยวในประเทศ หากพิจารณารสนิยมของคนญี่ปุ่นแล้ว นักท่องเที่ยวต่างชาติมีความต้องการและความปรารถนาที่แตกต่างกัน จึงไม่น่าแปลกใจที่พวกเขารู้สึกว่าไม่ได้รับการต้อนรับในญี่ปุ่น แม้ว่าจะมีบริการที่ดีและสินค้าคุณภาพสูงมากมายก็ตาม ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันไปประเทศไทย 3 ครั้งและญี่ปุ่น 2 ครั้งตามลำดับ ตั้งแต่ปี 2010 ถึงปี 2016 ประเทศไทยเป็นประเทศโลกที่ 3 โดยทั่วไปซึ่งหมายถึงค่าใช้จ่ายต่ำกว่า เกาะเขตร้อนประสบการณ์ที่แปลกใหม่ และสำหรับบางคนนี่ก็คือสวรรค์แห่งความสุข เนื่องจากเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ส่วนญี่ปุ่นหลายอย่างรวมถึงค่าบริการในญี่ปุ่นมีราคาแพงกว่าในประเทศไทย และที่น่าสังเกตก็คือระดับภาษาอังกฤษโดยเฉลี่ยของคนญี่ปุ่นยังต่ำกว่าคนไทย ซึ่งหมายถึงความไม่สะดวกสบายสำหรับชาวต่างชาติ แต่ฉันคิดว่าปัญหาเรื่องต้นทุนน่าจะเป็นปัญหาหลักสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไป ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าตัวอย่างง่ายๆ ถ้าคนเยอรมันเดินทางไปสเปน การมาเที่ยวประเทศไทยอาจจะถูกกว่าเพราะค่าเดินทางถูกกว่า แต่เขาเลือกมาประเทศไทยเพราะจะได้รับบริการที่ดีและสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจกว่าสเปน นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากจากทั่วโลก และความคิดเห็นชาวต่างชาติท่านสุดท้ายของคลิปนี้ก็ได้กล่าวว่า นอกจากนี้ตามข้อมูลของธนาคารโลกจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวญี่ปุ่นกำลังเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ ในขณะที่การเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยมีแนวโน้มลดลงอย่างคงต่อเนื่อง ในอัตราที่ช้าลง นั่นหมายความว่าอีกไม่นานญี่ปุ่นก็จะแซงหน้าไทย และการเปรียบเทียบนี้คงไม่มีความหมายอีกต่อไป และนี่ก็คือความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาติที่ได้เข้ามาพูดคุยแสดงความคิดเห็นกัน และคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นมิได้มีเจตนาสร้างความแตกแยกระหว่างประเทศ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอ EP หน้า สวัสดีค่ะ